ให้โปรโมชั่นพิเศษ เราต้องการตัวเลขเพื่อปิดยอดเพียงคันเดียวอเมร่ารับไปเลยดอกเบี้ย 0.99% คันเดียวเท่านั้น มาแนะนำความพิเศษจะมาบอกและตอกย้ำว่า คันนี้หรือโควต้า 1 คันเพียงเท่านี้พิเศษยังไง ในแบบของเราวันนี้เป็น Almera VL Sport Tech สีขาวมุก รุ่นนี้ไม่ได้เป็นตัวที่เป็นหลังคาดำ โควต้าของเราจะเป็นคันนี้เลยก็ได้ คันนี้รถใหม่นะครับ ไม่ใช่รถโชว์ เอาขึ้นมาเพื่อถ่ายคลิปเลย เราต้องการตัวเลขพิเศษ โควต้านี้มีเพียงคันเดียวหนึ่งเดียว หากลูกค้าจะเลือกเป็นรุ่นอื่น สีอื่น แจ้งเข้ามาได้นะครับ แต่แจ้งความพิเศษของคันนี้ก่อนว่า เราจะให้ดอกเบี้ยพิเศษกับลูกค้านะครับ ที่จะออกอาเมร่าภายในเดือนสิงหาคมนี้เท่านั้น คันเดียวสุดท้ายนะครับ จิ้มมาได้รุ่นไหนสีไหน ถ้าเรามีรถก็คือได้โควต้านั้นได้แคมเปญนั้น ลูกค้าได้ดอกเบี้ย 0.99%นะครับ เพียงคันเดียวเลยนะครับ ฟรีประกันภัยชั้น 1 ลูกค้าจะได้สิทธิ์นี้ก็ต่อเมื่อออกรถภายในเดือนสิงหาคมเท่านั้นนะครับ แต่ถ้าเลือกเป็นคันนี้แน่นอนตัวเป็นๆเรามีเลย หรือถ้ามองเป็นรุ่น VL นะครับ VL มีสีขาวมุกหลังคาดำนะครับ หรือถ้าเป็น Sport Tech X นะครับ ก็จะมีสีขาวมุกที่เป็นหลังคาดำ อันเนี้ยชัวร์ๆเลย 3 รุ่นนี้ที่เป็นตัวท็อปแล้วที่เป็นสีขาวมีรถส่งมอบ win-win ทั้งสองฝ่ายลูกค้าได้โปรโมชั่นพิเศษ ผมได้ตัวเลขปิดยอดสำหรับเดือนนี้ รีบทักมาเลยครับ ด่วนเลยครับ ติดต่อทาง ID Line เดี๋ยวจะแปะไว้ให้